บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบสี่ ตรงกับวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้ากนกวรรณ วงศ์นาม ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหวเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัตถิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจะ โลกธาตุหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตาโหติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อัฏฐโข จตุนัง สุทาวาสกายิกานัง เทวนัง เอตทะโหสิ อายังโข ภควา สักเกสุ วิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหวเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัตถิปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจะ โลกธาตุหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตาโหติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะ ภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโตสันติเก ปัญเจกคาถา ภาเสยยามาติ อัฏฐโขตาเทวตา เสยยาถาปินามะ พละวาปุระโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังป สัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควันตังอภิตวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปมานัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะ อปราชิตะสังกันติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตราภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิขะ เหตวาอินทริยานิรักขันติปฏิตาติ อัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลัง โอหัจจมาเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมาตา สุทันตาสุสูสุนาคาติอัฏฐโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตขมิสันติอบายาภูมิงปาหายาปานุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรนสันติติอัฏฐโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตา โหติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอาตีตมัทธานังอรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารามาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยาถาปิมายหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารามาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยาถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกโรธะ ภาสิสมิติภเอวัมพันเตติโขภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกัตมะ สิโลกะมนุกัสสมิ ยัตถะภุมมาตทันสิตา เยสิตาสิริคพลังปหินันตาสมาหิตา ปุถุสิหาวาลเลนาโลมะหังสัมพิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุธา วิปัสสนะมนาวิลา พิญโยบัญจสเตยตวาวเนกเปรวัฏเว ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานะทัสสนัง อเปเกนะสตะมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสปาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววะคิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิติยิสมิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมากัปปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหวมตายขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสมิตาปัญจสตายขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโก เวปุรสานิเวสนัง พิญโยนังสตาสหัสสัง ยักขานังปยุรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมัญจทิสังราชาทัตตรัตโถภาสาสติ คันธพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหัตภรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติ กุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหัตภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัญจทิสังราชาวิรูปโกปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหัตภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส Puttapi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho. Āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā, ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino, kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū athāgū parinim athāgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. บทสวดจุลชัยปกรณ์ Namo me buddhatejasā ratanattayadhammikā, tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā, siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā, samuddā bhūtuṅgaṅgā ca sabrahmajayapasiddhi bhavantu te.
Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī, jaya jaya gaganalatanalanisai nirayasai sena merurājabala narajī, jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī, jaya jaya dunnimittarogī, jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā, jaya jaya varuṇamukhasātrā, jaya jaya varuṇamukhasātrā, jaya jaya campādināgakulagantho, jaya jaya gajjagonnaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā, jaya jaya varuṇamukhayātrā, jita jita senārī punasuddhi naradī, jaya jaya sukhā sukhā jīvī, jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā, jaya jaya dharaṇī santin sadā, jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge, jaya jaya varuṇayakkhe, jaya jaya rakkhase surabhujatejā, jaya jaya brahmendagaṇā, jaya jaya rājādhirāja sājjai, jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ, jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ, jaya jaya mahesuro haro harindevā, jaya jaya brahmā surakkho, jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi, indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭhako, aṭṭhārasa mahādevā pasiddhitāpasa-ādayo, isino sāvakā sabbe jaya rāmo bhavantu te. Jaya dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena jayatejena jayasotthī bhavantu te. Etena etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā nāgagaṇā mahesino.
Jayopi Jayopi พุทธัสสะ สิริมะโต อะยัง มารัสสะ จะ ปาปิมะโต ปะราชะโย อุโคสยัง โพธิมันเท ปะโมทิตา ชัยยะตถา สัพพมะคะนามเหสิโน ชะยันโต โพธิยามูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุ ชยมังคะเล อะปาราชิตะปะกังเกสีเส ปัทวิงปุคคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขันตัง สุมังคลัง สุปภาตัง สหุฏฐิตัง สุขโน สมุหุตโตจะ สุ สุยิฏฐัง พมจาริสุ ปะทังขินัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปะทังขินัง ปะทังขินัง ปะนะโมกัมมัง ปะนิธิเต ปะทังขินา ปะทักขินานิ กัตวานะ ละภัตตเถ ปะทังขิเน เตรัฏฐรัฏฐาสุขิตาวิรุฬหา พุทธศาสเน อโรโคสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตา ทีฆายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโห โหตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานัง รักขันตุชินสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุ มโนรถายุตกาเลปวสันตุปวสังวสาวราหกา โรคาปัจจุทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายสุขขังจิตตสุขขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมานิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสวัตถิยัง วิหารติ ชีตวเน อนาคปิทิกัสสะ อาราเมตตระโขภควาภิภควาภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปทวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิกเตเทเสปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจติ อุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอาภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิกเตเทเสปัญญาเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทวา ตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยมตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิกเตเพเทเสปัญญาเปติปันทเปติ วิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิธมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตของเราไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราพึงจะตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo. ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho. อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati. จักนอนทับ Paṭhaviṃ. ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva. ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ. หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti. ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho. ความเข้าไปสงบ ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตาย Mariṃsu ca marissare. ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu, suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu, sukhitā hontu, dukkhā pamuccantu. Mātāpitu sukhitā hontu, dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu, dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu, dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu, dukkhā pamuccantu. Sabbe ariyupajjhāyā sukhitā hontu, dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu, dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu, dukkhā pamuccantu. Sabbe sampattīnaṃ sampattīnaṃ samijjhantu vo. บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. ปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ. Evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sumaṅgalagāthā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbaṃ sabbe buddhā Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโม ผู้ได้อนุโมทนาใน ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ